สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ เราจะมาเล่น Hypixel Skyblock part สองหรือ part หนึ่งผมจะเรียกเป็น part สองนะครับท่านผู้ชม ก็คือ ตั้งแต่ครั้งก่อนผมได้อาวุธดีขึ้นนิดนึง ผมเติม enchant เข้าไป แล้วก็ตีมา <laughs> แล้วก็เพิ่ม wood collection นิดนึง นอกจากนั้นผมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไร หรือเออหรือไม่ค่อยได้ทำอะไรผม ผม โอ้ผม นอกจากนั้นผมก็สร้างเป็นตัว minion พวกนี้ ตัวพวกนี้เอ่อขอโทษด้วยนะเมื่อกี้นี้เป็นเพราะผมเดินมา เจอเรามีปัญหาแบบเป็นเสียงลงคอม เสียงคอมเป็นพ่อผมพยายามจะแก้แต่ว่ายังแก้ไม่ได้ค่ะ พ่อก็เลยเดินเข้ามาเพิ่งน่าจะเจอคลิปวิธีซ่อม เพราะว่าผมน่าจะไม่อยากคุยเยอะเกิน เพราะว่าปรากฏว่าคลิปผมยาวมากๆแล้วคลิปนี้ผมอยากให้มันสั้นแต่ว่าผมไม่รู้จะผมจะทำได้ไหมแต่ว่าเราลองลองโอเคมาเราเปิดเอ่อก็ใช้ผมผมใช้ชุดเกราะพวกนี้งั้นก็คือผมจะได้ผมต้องจัด inventory ก่อนนะครับแบบหนึ่งนะครับขอขอเวลาก่อนนะครับผมขอโทษด้วยว่านี่กวนคุณนิดนึงถ้ามันถ้ามันกวนผมจะต้องจัด inventory ผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยจัดเลยผมไม่รู้ทำไมผมเป็นคนจริงๆมันก็เป็นมันก็มีเหตุผลนี่แหละเพราะว่าผมผมอยากเปลี่ยนเวลาผมต้องใช้ทำใช้ inventory ทำอะไรก็ตามไปกันจริงๆสำหรับรอบนี้นะผมไม่รู้อะไรว่าผมจะทำอะไรยังไงดีแต่ว่าเราแค่น่าจะพยายามทำตอนแรกเลยแล้วก็ทำมินทำ slot minion พวกนี้เยอะขึ้นตอนนี้นะเราเราจะมาแบบน็อกน็อก minion พวกนี้ออกหน่อยนิดนึงเพราะผมจะต้องใช้โอเคผมจะใช้เงินจะใช้เงินผมใช้เงินโอ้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  hell no man มันแพงไหม แต่ว่ามันก็มีวิธีซ่อมอยู่ วิธีซ่อมที่ค่อนข้างจะง่ายแต่ว่าก่อนแรกเราฆ่าเอา อี เอ็กซ์ พี มานะ ผมขี้เกียจมากๆ ไม่ดีเลยผมไม่ดีเลยผม ผมควรเติม ขวด อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นหน่อยนะ แล้วก็จริงๆผมโอ้เย่ ก็นั่งครั้งครั้งแรกนี่ก็ เป็น เป็น potion เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี แต่ว่าอันนี้เราทำเป็น แบรนด์ อี เอ็กซ์ พี Bottle ซึ่งเป็นแบบ เป็นวิธีได้ อี เอ็กซ์ พี ที่แบบดีมากๆเลย เอาจริงๆนะ <laughs> สกัฟมาก แย่มากเลยทำไมฉันไม่ โรทำไมฉันต้องลืมตลอดเลย <laughs> Oh my god ควรใส่ที่ที่มันจำได้ไหม เอ่อ โอ้โห จะควรข้าม โอ้ my bro โอเค เอ่อ เรา Oh my god bro bro เก็บพวกนี้ก่อน เราต้องเก็บพวกนี้แล้วเราจะมา bro โอเคเดี๋ยวผมต้องทำเป็น enchant เร็วๆเพราะว่า งั้นเดี๋ยวผมกินขวดเดี๋ยวผมกินน้ำก่อนนะครับแบบนี้ <laughs> ผมก็กินน้ำก่อนผมหิวน้ำแบบนึงนะครับ ขอกินน้ำหน่อย <laughs> เกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ Oh my god man โอเค มา เออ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 จริงๆแบบนั้นก็ได้ มันมี สามอันเลย โอ้ เนี่ย เราจะเอาใส่ คราวนี้เราต้องเก็บของหน่อย ก็คือ อันนี้ <laughs> เปลืองมากๆแต่ว่าเออ อู้ อี เอ็กซ์ พี เยอะแต่ว่าโอเค ก็คือ ก็คือเนาะอ่าเราจะมา เราจะมาทำ นี่อะไร แป๊บนึงนะครับ <laughs> โอ้โหคราวนี้ต้องหาทองอีกแล้วแม่ผมผมแน่ใจว่ามันน่าเบื่อมากๆ โรโรผมเป็นอะไรเนี่ยทำไมผมไม่ ผมไม่มีกรอบผมไม่มีที่เก็บทองเยอะ ผมก็เลยปล่อยทองไว้ในสักหีบหนึ่งตรงนี้ ไม่ใช่หีบตรงนี้นะ โอเคผม อืม โอเคผมขี้เกียจหาแล้ว มา จริงๆตอนแรกผมจะทำมินเนี่ยนตัวนั้นแต่ว่า คราวนี้ที่ผมเห็นว่าผม ผมไม่พร้อมเลยตรงนี้นะครับ อ้าวหกนาทีแล้ว โอ้โห คือเรา เราต้องหาที่ ที่ใส่มินเนี่ยนแล้วผมขอโทษด้วยนะถ้าผม ถ้าได้ยินเสียงอะไร มันน่าจะเป็นเพราะว่าผม น่าจะเป็นเกี่ยวกับเฮดโฟนหรืออะไร เกี่ยวกับคอมหรืออะไร แต่ แต่ว่าผมวางแผนที่จะซ่อมอยู่ ไปเรา สำหรับคลิปนี้นะ ผม น่าจะ พยายามเอาชิ้นส่วนที่เหลือของ ชุดเกราะอาเคน ทำไมหรอ เพราะผมอยากเก็บเพราะมัน <laughs> ผมแค่เก็บ จริงๆ ทุกคนน่าจะบอก เฮ้ย แล้วเรามาที่เอ็นทำไม ถ้าเราอยากได้ชิ้นส่วน อาเคน เพราะว่า เราจะไปสไปเดอร์เดนทางนี้ เพราะผมขี้เกียจเดิน เยอะ มา เราจะมาดูว่ามีใครสปอน เออ จะมีใครสปอนอาเคนไหม แล้วถ้ามันไม่มีผมก็ เออ เราก็จะไปขุดไม้เพิ่ม ไปตัดไม้หน่อย ขุดไม้ ตัดไม้ผมไม่แคร์ ก็คือ เราจะดูซิว่า Arachne ผมผิด Arachne นะครับ Arachne บอส Arachne จะเกิดไหม ไม่ใช่จะเกิดไหม มันจะมีใคร มันจะ มันจะมีใครทำให้ มันจะมีใครสปอนบอสไหม เพราะ นั่นน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญ อืม bro ว้าว Oh my god bro โอ้โห แหลกมากมาก โอเค ขอโทษ ผมขอโทษ มันแหลกมากๆเลย เออผมจะหาที่ฟาร์ม ฟาร์มคือเออผมไปฆ่าแมงมุมดีกว่า ผมจะได้เอา string collection เพื่อทำกระสุน เพราะเพื่อนที่ไม่เล่น Skyblock น่าจะแบบงงว่าผมพูดถึงอะไร ถ้าคุณเล่น Minecraft ปกติผมต้องขออภัยด้วย ทั้งที่มันไม่ค่อยมีคนมาดูผมแต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ขออภัย สิบกว่าคนที่มาดู เราไม่แคร์ มา จริงๆ จริงๆผมขี้เกียจ ขี้เกียจฟาร์มเอา เอา Arachne's Calling Arachne's Calling มันเป็นไอเทมที่แบบโอกาสเจอโอกาสได้จากแมงมุมปกติมันยากพอ แต่ว่ามันมีวิธีง่าย ซึ่งคือหา Arachne's Keeper แต่ว่าโอกาสที่มันสปอนคือแบบน้อยมากๆ แล้วถ้าผมไปจริงๆผมก็อาจจะตาย แล้วผมไม่ชอบตาย มันเปลืองเวลา แล้วมันเปลืองเงินผมด้วย <laughs> ผมเสียเงินครึ่งหนึ่งเลยแล้วแต่ โอเค มันก็ไม่เป็นไรหรอก อัดสาม แล้วก็ช่วงนี้อีก แบบอาทิตย์หน้าผมก็น่าจะ ต้องไปโรงเรียนแล้ว ซึ่งก็ <laughs> มัน มันไม่ใช่อาทิตย์หน้าหรอก ก็แบบอาทิตย์อีกสองอาทิตย์แหละ แบบ เออผมไปโรงเรียนวันที่สิบหก พูดง่ายๆผมไปโรงเรียนวันที่สิบหก ผมไม่ต้อง บอกอาทิตย์หรอกแล้วมันงงเกิน โอ้ย โอ้ เกือบตาย <laughs> เกือบเสียเกินโอ้ โอ้ โอ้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  ไม่เอาดีกว่าเรากลับ โอเคไป เราไปดีกว่าเราไป เราไปแล้วเราจะไม่กลับมาเลย โอเค เปลี่ยนแผนอีกรอบหนึ่ง เรา เราเราจะไป เราจะไปอ่า เปลี่ยนแผนก็คือเราจะ เราจะไปตัดต้นไม้ แบบเยอะมากมากมาก ตัดต้นไม้เยอะไปหน่อย แต่ว่าเฮ้ไม่มีใครแคร์หรอกมั้งถ้ามีใครมาตัดต้นไม้เยอะ <laughs> มันจะมีคนแคร์ทำไม มา เราต้องตัดไม้ โอ้ แย่มากเลยทำไมผมไม่ไปขายของก่อน Inventory ผมจะได้ไม่เต็ม ถ้าต่อไปมันเร็วผมผมจะ ผมน่าจะพูดเสียงเบานะ แต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกัน ผมผมไม่ผมไม่ค่อยรู้ว่าผมพูดเสียงเบาหรือไม่แต่ว่า แล้วผมก็ขอให้ผมพูดเสียงดังขึ้นหน่อยนิดนึงซึ่งอ่า โอ้เดี๋ยว ผมแค่ผมแค่กด sell ตรงนี้ก็ได้ ง่ายกว่าเยอะเลย เย้ Let's go Let's go Let's go จริงๆผมไม่ผมไม่รู้ว่าผมทำขึ้นได้ยังไงนะ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นยังไงแล้วผมทำได้ไงคือ ผมอะผมถึงนี่แล้วนะผมผม ผมมีเลือดแปดร้อยแล้ว แล้วผมยังไม่รู้ได้ไงนะแต่ว่า ดูนี่ <laughs> ผมมีน้อยมากผมมีที่เก็บน้อยมากแล้วผมมี พวกเอ่อ talisman พวกนั้นเยอะมากๆแล้วผมมีที่เก็บน้อยมากซึ่งมันไม่ดีเลยมันไม่ดีเลยต่อแม้ยังไงก็ตามมันไม่ดีเลย แล้วคุณรู้ สิ่งไม่ดีมันไม่ดี ใช่มันสิ่งไม่ดีมันก็ไม่ดี ตรงช่วงนี้ผมน่าจะควรเปลี่ยนเป็นแบบ เป็นเป็นหัวเออเออจริงๆเดี๋ยว บางคนน่าจะงงเดี๋ยวทำไมคุณมี คุณมีตัวขุด obsidian กลางอยู่ตรงนี้ระหว่างที่เหลือมีต้นไม้ เพราะว่าใน collection obsidian มันมี ใน collection obsidian นี้มันมีอะไรมันมีสิ่งดี มันเป็นชื่อว่า Tree Decapitator มันเป็น มันเป็นขวานที่แบบดีมากๆเนี่ยเป็นขวานดี มัน ผมผมฟาร์มไม้ไม่ค่อยได้เลยเพราะว่ามันมีมันมี try hard วิ่ง วิ่งมี speed สี่ร้อย วิ่งรอบเกาะแล้วขุดไม้และตัดต้นไม้แบบหมดเลย ผมก็เลยต้องเอาอันนั้นมา มาผมก็จะได้ใช้ได้บ้าง เดี๋ยว เดี๋ยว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  ผมชอบพูดแบบผมรู้นะ โอเคเป็น แปด stack โอเคใช่ใช่แปด stack นี่ stack โอ้ ลืมเก็บ อืมโอเคนะแปด แปด enchanted jungle นั่นนะ <laughs> มันก็ไม่ได้เอายากหรืออะไร เพราะผมถ้าเรื่องพวกนี้ผมน่าจะควรทำแบบ หลังผมถ่ายเพราะไม่งั้นมัน มันจะใช้เวลานานมากๆไม่ใช่หลังถ่ายหรอกผม ผมต้องทำเป็นแบบ แบบยาวๆหนึ่งจุดไปเลยแบบยาว แล้วก็เติมเป็นแบบ edit เร็วมากๆก็ทำให้มันไปแบบเร็วๆหน่อย เพราะมันไม่ อย่างเงี้ย ก็คือ เราจะขุด dark dark oak มันจะถามเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว oak กับ spruce แล้ว minion oak กับ spruce มันหายไปไหนมันมีมันมีไม้หกเยมันมีไม้หก ชนิดไม่ใช่เหรอ ไม่แคร์ อย่าถามคำถามโอเคไหมอย่าถามคำถามอย่าถามคำถามเลย อย่าถามคำถามผมผมเป็นคนซีเรียสซีรีส์นี้ผมเป็นคนถ่ายทำผม คุณอย่าถามคำถามผมผม ผมไม่แนะนำคุณถามคำถามคนสุดท้ายที่ถามคำถาม เอ่อไม่ไม่ถูกเห็นเลย โอเคคราวนี้ ผมจะ ทำอะไร อันนี้ไง นี่ไงสิ่งที่ผมหาอยู่พอดี น่าถามเอ้า what คุณทำทำไม ว่าตรงนี้ผมจะวางต้นไม้ minion ต้นไม้โอ๊ก แล้วถ้าคุณยังไม่เห็นนะ สองจุดนี้ผมจะทำเป็น oak spruce ซึ่งผมจะต้องใช้สิบหก minion slot จริงๆตอนแรกเราเราลิงเอา slot minion แต่คราวนี้มันกลายเป็นแบบสิบเจ็ดนาทีนะ สิบเจ็ดนาทีว้าว ว้าวโอเค จริงๆเราเปลี่ยนแบบ เป็นคลิปแบบเป็นคลิป ฟาร์มไปเลยได้ เป็นคลิปฟาร์ม ฟาร์ม minion โอเค ผมจะขยายจะขยายที่ฟาร์ม minion ของผมให้ ให้มันใหญ่ขึ้น ก็คือมาเราจะมาขยาย มาขยายเยอะขึ้นหน่อยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน นี่คือปัญหากับผมผมผมมีปัญหากับตัวเองเลย ผมชอบลืมเอาเอาของออกมา เอาของที่จำเป็นจริงๆออกมา แล้วผมชอบเปลืองเวลากว่านั้น Oh my god โอเค มา น่าเบื่อมากเลยนะ คลิปผมน่าเบื่อแล้วผมรู้ผม ผมจะพยายาม ผมยังเป็นเด็กอยู่ ผมคิดมันจะเป็นไอเดียดีที่ผมจะวางมันเป็นมินเนี่ยนสำหรับการตกปลา ไว้ตรงไว้ตรงที่ที่ต้นไม้เพราะ เพราะมันไม่เหมือนมินเนี่ยนอื่นเอ่อ ไม่เออสิ่งที่ไม่คือมินเนี่ยนอื่น คือเขาเขาผ่าเหมือนมินเนี่ยน redstone พวกนี้เขาจะขุด ตรงนี้แสดงว่าซึ่งทำให้น้ำอ่ะเข้าไปได้ แต่ว่าถ้าผม วาง fishing minion ไว้ตรงระหว่างต้นไม้อะ คือ คือมินเนี่ยนต้นไม้เขา ตามชื่อขุดแค่ต้นไม้ มันก็เลยแบบ มันดี มันดีเพราะมัน อะไรโอ้ โอ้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  จะมาขุดโอ้ อะไร ดำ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 ดีดำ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 ดี ดำดำนี่ไงโอเคเราได้บล็อกมาอีกแล้ว โย่ โย่ let's go let's go มา Epic Gaming Time today.
โอเค ต่อไปผมจะแบบ จะสร้างพื้นที่สำหรับ Minion ผมผลิตของ Minion จะใช้ผลิต ผมจะไม่พูดอะไรเลย โอเค น้ำมันเฟียว โอเค ตอนนี้เราจะ เอาจริงๆ นั้น ก็คือ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย